สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาแจ้งลูกค้าทุกท่านนะคะ ทางร้านนะคะยังจัดโปรนะคะ แจกฟรีนะคะ โซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วเพิ่มให้อีกหนึ่งเส้นนะคะ ยังจัดโปรต่อเนื่องกันเรื่อยๆเลยนะคะ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็คลิปนี้นะคะจะพาลูกค้านะคะมาแกะกล่องนะคะ ตัวเครื่องนะคะรุ่น หกพัน นะคะ มีสองสีนะคะ มีสีดำด้ามจับเขียวนะคะ แล้วก็สีเขียวเทาค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นรุ่น หกพัน สีดำด้ามจับเขียวนะคะ เดี๋ยวเราแกะกล่องให้ลูกค้าดูตัวเครื่องดูอุปกรณ์กันชัดๆค่ะ ลูกค้าที่เคยใช้งานก็จะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะ ตัวแรงสุดของแบรนด์ black bull กระทิงดำนะคะ ก็จะเป็นรุ่น หกพัน เลย ตัวนี้นะคะขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสอง มิลนะคะ ลูกสูบสองแหวนค่ะ สเตอร์ สามทับแปด นะคะ เป็นสเตอร์แหวนค่ะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆชัดๆ เห็นไหมเอ่ย โอเคค่ะ ท่อไอเสียสองรูนะคะ สีดำด้ามจับเขียวนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้ามจับแข็งแรงนะคะ แฮนด์แข็งแรงแน่นอนนะคะ สตาร์ทติดง่ายร้อนไม่ดับค่ะ ตัวแรงสุดของแบรนด์กระทิงดำค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูตัวสีเขียวกันบ้างเนาะ เป็นสีเขียวเทานะคะ สเปคเครื่องเหมือนกันเลยนะคะ จะแตกต่างกันแค่สีนะคะ รูปทรงเดียวกันนะคะ รุ่น หกพัน นะคะ ก้านสูบเขาจะยาวกว่ารุ่น ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ ทำให้เครื่องนะคะ รอบจัดกว่านะคะ เครื่องจึงแรงกว่าค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจนะคะ สั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์นะคะ ศูนย์หกสี่ แปดหกเจ็ด สามสามศูนย์สี่ ได้เลยนะคะ ก้อยพร้อมรับสายนะคะ และให้ข้อมูลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ